เดือนที่แล้วค่ะ
คือเราทำงานเราเราทำงานอะไรมาก่อนเราทำงานอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาทำ
อ่ามีพวกแบบว่าถ่ายแบบถ่ายซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ค่ะ
ถ่ายแบบถ่ายซีรีส์อุ้ยแสดงว่าคุณ
<laughs> นานแล้วค่ะนานมาแล้วมันนานมาแล้วถ้าที่เป็นซีรีส์อ่ะจะเป็นแก๊งเพื่อนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นละครก็จะเหมือนแบบเป็นแบบ
อ๋อ มีละครด้วยคือได้รับทั้งละครทั้งซีรีส์เลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ไม่กี่เรื่องไม่กี่เรื่อง คือถ้าซีรีส์ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนค่ะก็จะเป็นแบบเรื่องในโรงเรียนอะไรเงี้ย
เป็นนักเรียนเอ้ย
ใช่ค่ะ
นักเรียนคุณจุกนึกถึงเรื่องอะไรครับพอถึงเรื่องนักเรียนนึกเรื่องอะไรครับ
ไว้เป้งนักเลงขาสั้นครับ
เพราะว่า
ผมก็เคยเล่นละครผมก็เลย
มัน ละครเรื่องอะไรครับคุณจุกอะไรดึกดำดื่อยใช่ไหมใช่
ไอ้อะไรวะ ไม่ใช่ไอ้จริงๆจริงๆไอ้เนี่ยเรื่องไอ้เนี่ยเรื่อง
อ่าอ่าอ่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่
เรื่องที่มันเล่นที่มันมีห้าคนอ่ะที่มันจะมีเสือด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อนี่คุณปิ้งไก่คุณเป็นไก่ที่ถูกปิ้ง ผมเคยดูอยู่
ที่มีทันธนากรเล่นอ่ะทันธนากร
เออเออเช็คเรื่องของมึงอ่ะเออประมาณนั้นโอเคครับมาคุยเลยครับคุณจุกครับพี
เป็น
อาร์ แปลว่าอะไรครับ พี อาร์
พี อาร์ ก็แบบว่าสมมติว่าเสียมาเราก็ไปชงเหล้าเลยอะแล้วทีนี้เราก็
ครับผม
entertain เขาเพื่อให้ได้เงินได้ทิปนั่นแหละครับก็เรียก พี อาร์
คือเอาจริงๆพอที่เห็นไม่ค่อยได้เข้าหลักๆเพราะเฮเลนรู้สึกว่าแบบ หนึ่งเลยคือเกมนี้มันแบบเล่นกับความรู้สึกคนด้วยอะค่ะเฮเลนก็เลยพยายามไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าจีบจีบหน่อยนะคะอ่อยนานแล้ว
อ่ะ สวัสดีคนไทยทุกท่านนะที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะฮะวันนี้นะครับพบกับพวกเราอีกแล้วกับรายการ เดอะกามเวอร์ นะครับโอ้โหเป็นรายการที่เฟ้นหาสาวๆประจำเมืองนะฮะประจำแต่ละเมืองนะฮะเข้ามาสัมภาษณ์แบบล้วงลับล้วงลึกในฉบับที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนนะฮะ อี พี นี้เราอยู่ที่ อี พี ที่สิบห้านะครับเป็นแขกรับเชิญที่แฟนรายการของเราเนี่ยเรียกร้องมานานพอสมควรนะครับใช่ไหมครับคุณจุกฮะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะฮะ
ใช่ครับผม
จุกเวลาเวลา
เวลาหรือเปล่า
โอ้โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปรู้จักกับสาวสวยท่านนี้ใน อี พี ที่สิบห้าสุดพิเศษของเราเลยดีกว่าครับคุณผู้หญิงครับคุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเฮเลนค่ะ
ชื่อเฮเลน โอซีชื่ออะไรบ้าง
โอซีชื่อนุกค่ะ
นุกคุณนุกครับคุณนุกขอท่านนึงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อย่าลึกเกินนะพี่กลัวพี่เซิร์ฟซุง
อ่าธันวานี้ยี่สิบห้าค่ะ
ธันวานี้ยี่สิบห้าโอ้โห
ใช่ค่ะ
ถามหน่อยตอนนี้เอาเรียนอยู่ไหมยังเรียนอยู่ไหมหรือว่าเรียนจบแล้ว
จบแล้วค่ะจบแล้ว
จบจากที่ไหนมาจบที่ไหนมาครับ
อ่ามกรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพเรียนคณะอะไรมาครับเรียนคณะอะไรมา
เรียนนิเทศค่ะออกแบบโฆษณา
นิเทศออกแบบโฆษณาออกแบบโฆษณานี่เราจบมาเราเราต้องไปแบบทำโฆษณาอย่างนี้เหรอขอถามหน่อย
ก็มันได้หลายอย่างค่ะคือออกแบบพวกว่าสื่อโฆษณาในโซเชียลมีเดียก็ได้หรือจะเป็นแบบ media planner ก็ได้ค่ะ
โอ้เอาคือคุณจุกรู้ไหมครับว่า media planner แปลว่าอะไร
รู้ครับ
แปลว่าอะไรครับ
ถามถูกคนครับผมผมบอกเลยว่าถามถูกคนครับ
รู้ครับรู้ครับแต่ประสบการณ์ที่ผมเป็นมายี่สิบ
ครับผม เราเราเราสายอ่าใช่ครับใช่ครับอ่ะคุณเป็นแพทย์ด้วยเหรอครับคุณเป็นแพทย์ด้วยเหรอ
ปีนะ มีเดียเนี่ย ฮะผมเป็นแพทย์และจิตเวชการสื่อสารและการทางใจนะครับภาษากายภาษาใจ
ครับผม มันมัน
แล้ว
ช่วยอธิบายหน่อยครับคุณคุณคุณจุกครับ คร่าวๆคร่าวๆ
media planner ก็คือ media planner ก็คือนะครับ
planner ครับ planner
planner
เอา
planner ครับ
ค่ะ
ขอโทษทีครับโทษ
planner
planner
ทีครับ
อ่ะครับ planner
ครับผมก็เราก็เหมือนเป็น
ครับผม
staff แบบว่าเออเราไปทำอ่าแบบเกี่ยวกับการถ่ายภาพยนตร์หรือผ่านกล้องในกล้องอย่างนี้อืม
ครับ staff อ่า ครับผมอ่า กล้องฝ่ายในกล้อง
เหมือน staff แบบอย่างนี้นะครับที่ผมเรียนมานะ
คือเราต้องซ่อมกล้องเนี่ยครับ media planner เนี่ยเป็นนักซ่อมกล้อง
ไม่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 ต้องความแบบเราจะเป็นแบบเบื้องหลังแบบสมมุติว่าเราแบบเป็น
อ่ะครับ
ถ่ายหนังอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะเป็นแบบ
อ่ะครับอ่ะถ่ายหนัง
คนเตรียมไฟเตรียมกล้องเตรียมเลนประมาณนี้นะครับ
เตรียมไฟ อ๋อคือ media planner อย่างนี้
อันนั้นแผนกอะไรครับน้า
อย่างนี้เหรอครับ
ครับ media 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 planner
โอเคใช่ไหมครับคุณคุณเฮเลนครับใช่ไหมครับคุณคุณนุกครับ
อืมไม่ไม่ไม่ได้ใกล้เลยค่ะ
อ๋อพอดีว่าขอโทษทีครับพอดีว่าคุณจุกเขาเป็น media planner ของของลอสแอนเจลิสนะฮะพอดีว่าเขาประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะลองอธิบายนิดนึงในมุมมองของคุณครับ
โอ้ผมเรียนคนละสายนะ
media planner นี่เป็นยังไงเผื่อน้องๆเขารับฟังอยู่
อ๋อ Media Planner ก็เช่นแบบว่าสมมติว่าเฮเลนไปดูแลเรื่อง พี อาร์ ให้กับบริษัทหนึ่งนี้ใช่ไหม เขาก็จะมีพวกแบบว่า
ครับ
Facebook YouTube Social Media ต่างๆเราก็เป็นคนคิดคอนเทนต์ว่าวันนี้คอนเทนต์ไหนควรจะลงช่องทางอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า อ๋อก็คือแบบคิดอ่ะเป็นคนวางแผนเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับสื่อสื่อที่จะลงอ่าว่าประมาณไหนประมาณไหนแต่ไม่ใช่อย่างที่คุณจุกทำงานนะอย่างที่อย่างที่คุณคุณจุกทำงานเขาเรียกว่าบ่อยนะบ่อย
ใช่ค่ะประมาณนั้น ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ช่างไฟหรือเปล่า
<laughs> เช่าไฟอะไรประมาณนี้นะคุณจุกครับ
ไม่ใช่
คุณจุกครับพี
เป็น
อาร์ แปลว่าอะไรครับ พี อาร์
พี อาร์ ก็แบบว่าสมมติว่าเสียมาเราก็ไปชงเหล้าอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็
ครับผม
entertain เขาเพื่อให้ได้เงินด้วยทิปนั่นแหละครับก็เรียก พี อาร์
ใช่ไหมครับคุณเลยครับ
เราจะเป็นเราจะเป็นเราจะเราจะมีเบอร์ติดที่ข้างอกหรือข้างซ้ายข้าง
พี อาร์
เอาอันนั้นน่าจะคนละสายอันนั้นน่าจะคนละ
ขวาเพื่อให้เสียเรียก
อ่ะอันนี้เป็นสายไหนครับอันนี้
สาย
จริงครับ
พี อาร์ ที่คุณจุกอธิบายนี่เป็นสายไหนครับคุณเฮเลนครับ
อ๋อโทษทีครับ โทษทีครับโทษทีครับ
ค่ะ
อ่ะแบบ พี อาร์ ที่คุณจุกอธิบายนี่เป็นมันใช่ไหมครับในแผนกงานของคุณเฮเลนนะ
โอ้โหไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อไม่ใช่นะครับ พี อาร์ แปลว่าอะไรครับนิดนึงครับคุณคุณเฮเลนอธิบายให้น้องๆหนูฟังหน่อย
โทษทีครับโทษทีครับ
พี อาร์ ก็เอาง่ายๆก็คือการโปรโมทอะค่ะ
อ๋อคือการโปรโมทก็คือการ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ากระจายกระจายสื่อไปทางแบบ media โซเชียลต่างๆอ่าโอเคประมาณนั้นอ่ะถามหน่อยเรียนจบหลังจากเรียนจบมาเนี่ยเราได้ทำงานสายนั้นเลยไหมเราได้เรา
ใช่ค่ะ จริงๆเหมือนเฮเลนทำงานมาตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนไม่จบอะค่ะแล้วก็พอจบมาก็เลยแบบทำงานเดิมๆมาตลอดเพิ่งจะได้เริ่มทำงานที่ตรงสายจริงๆเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋ออ่า คือเราทำงานเราเราทำงานอะไรมาก่อนเราทำงานอะไรมาก่อนก่อนที่จะมาทำ
เอ่อมีพวกแบบว่าถ่ายแบบถ่ายซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ค่ะ
ถ่ายแบบถ่ายซีรี ส์เฮ้ยแสดงว่าคุณ
<laughs> นานแล้วค่ะนานมาแล้วมันนานมาแล้ว
แสดงว่าคุณนี่ก็คล้ายๆกับพวก
เฮ้ย
เฮ้ย
เน็ตไอดอลหรือว่าหรือว่าอะไรเป็นดาราหรือเปล่าครับหรือว่าไง
อันนี้อันนี้อันนี้ผมขอถามเลยนะ อันนี้ผมขอถามแทรกได้ไหมอ่ะ
ครับผมอ่ะ อ่ะครับอ่ะ
รู้จักหมอเป้งไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้โหคุณต้องแสดงซีรีส์คุณต้องรู้จักหมอเป้งนะ
โอ้คุณ พอพอครับพอครับคุณจุกคุณคุณพอเดี๋ยวนี้ครับเออสิ่งที่คุณรู้จักเขาอาจจะไม่รู้จักก็ได้แล้วเขาอยู่คนละโลกกับคุณนะฮะค
โทษทีโทษทีครับ เผื่อุโทษทีครับ
ณไปแบกไปแบกกล้องไปเอออ่ะต่อครับแล้วเราซีรีส์ถามหน่อยซีรีส์นี่ไปเล่นซีรีส์เรื่องอะไรมาถามนิดนึง
ขอไม่บอกได้ไหมคะ
เอาเผื่อแบบแฟนรายการเราไปสนับสนุนไปแบบไปรับชมทำให้ซีรีส์นี้มันบูมขึ้นมาอีกครั้งคุณ และแบบมีภาคสองอะไรว่าไป
ไม่คือซีรีส์อะมันถ่ายตั้งแต่แบบเฮเลนยังเรียนอยู่แบบปีหนึ่งปีสองอะไรอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งอย่างนี้เหรออ๋อก็คือแล้วแล้วคือซี
ใช่นานแล้ว
รีส์เราเป็นเรารับบทเป็นอะไรในซีรีส์นั้น
คือถ้าซีรีส์ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนค่ะก็จะเป็นแบบเรื่องในโรงเรียนอะไรเงี้ย
เป็นนักเรียนเอ้ย
ใช่ค่ะ
นักเรียนคุณจุกนึกถึงเรื่องอะไรครับพอถึงเรื่องนักเรียนนึกเรื่องอะไรครับ
ไว้เป้งนักเลงขาสั้นครับ
ขอถามนิดนึงว่าไปไปเป็นมาอย่างไงครับถึงได้ไปแสดงซีรีส์ขอถามนิดนึง
เออคือเริ่มแรกเลยอะเฮเลนตั้งแต่มปลายเคยแบบว่าเดินสาย cast พวกโฆษณามาก่อนแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อคือเป็นสิ่งที่เราชอบเหรอครับหรือว่ายังไงมันเป็นสิ่งที่เราชอบเหรอ
คือตอนนี้ ใช่ค่ะก็ใช่แล้วก็เหมือนตอนนั้นอยากหาตังค์ด้วยค่ะ
อ่า อืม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 
อืม
ใช่แต่ว่า
นี่เหมือนผมเลยนะเหมือนผมเลยนะ
แล้วด้วยด้วยด้วยความที่อ่ะแล้วคุณอ่ะคุณจุกอ่ะคุณไปแคสอะไรมา
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ผมคืออันนี้คือผมสาระจริงๆนะพี่
อ่าอ่าครับสาระอ่าอ่า
ไปแล้วนะผมเคยเล่นหนังเฉลิมพระเกียรติของรัชกาลที่เก้าอ่ะผมไม่ล้อเล่นด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเชื่อเชื่อเชื่อติด
แล้วผมเคย cast ติด เอ็ม วี ของเสกโลโซแต่ผมไปไม่ทันแค่นั้นแหละ จริงๆแหละเอาไม่ได้หลอกด้วย
คุณไปไม่ทันเพราะอะไรครับเพราะอะไรคุณไปไม่ทันเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นคุณ
เพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดผมเลยไปไม่ทันอืมนั่นแหละ
อ่า อ่า แล้ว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 ทางนั้นเขาไม่ติดต่อมาเลยเหรอให้แบบเฮ้ยพี่ขาดน้องไม่ได้จริงๆว่ะคุณแคสไปอะไรใน เอ็ม วี ของของพี่เสกโลโซ
ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้เพลงชื่อเพลงอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้อะ
จำไม่ได้อาจจะเป็นจักรยานสีแดงหรือเปล่าครับคุณเป็นจักรยานอย่างเงี้ยให้เขาปั่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ <laughs> โอ้ยตั้งไอไอไอเพลงไอเพลงจักรยานตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะ
แบบให้เขาปั่นนะไม่ใช่เหรอไม่อ๋ออ่าโอเคโอเคอ่ะอ่ะกลับมาที่คุณเฮเลนนิดนึงต่อครับตะกี้ถึงไหนแล้วผมก็ลืมไปละ
ไม่จริงๆเนี่ยสาระโอ้ไม่ได้หลอก
อ่ะอ่ะ
อ๋อถามว่าถามล่าสุดว่าไปเริ่มเล่นซีรีส์ได้ไงอะ
อ่าไปเล่นไปเล่นเริ่มเล่นซีรีส์ได้ยังไง
ก็นั่นแหละค่ะเฮเลนเคย cast โฆษณามาก่อนแต่คือช่วงมปลายที่แบบไล่ cast โฆษณาคือ cast เยอะมากเป็นแบบสิบสิบตัวก็ไม่ได้สักตัว
อ่า สิบสิบตัวอ่า
ใช่แต่ก็มี
แล้วไงครับ
contact พี่ที่เขาแบบเหมือนกับเป็นทีมทำ cast อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะเขาก็เลยชวนไป
อ่ะครับผม
cast ละคร
อ่า
แล้วก็เลยลองไป cast ละครเรื่องแรกแล้วก็ได้เล่นละครแทนค่ะ
อ๋อจำได้ไหมว่าบทที่เรารับเล่นนี่เป็นเป็นเป็นนักเรียนแล้วเราเรามีตัวคือแบบเพื่อนนางเอกหรือว่าอะไร
ถ้าที่เป็นซีรีส์อ่ะจะเป็นแก๊งเพื่อนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นละครก็จะเหมือนแบบเป็นแบบ
อ๋อ มีละครด้วยคือได้รับทั้งละครทั้งซีรีส์เลยเหรอโอ้ถึงไม่กี่เรื่องก็จริงครับแต่มันเป็นเรื่องว้าวสำหรับพวกเรามากนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะแต่ไม่กี่เรื่องไม่กี่เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
เพราะเพราะว่า
ผมก็เคยเล่นละครผมก็เลย
มัน อ่ะละครเรื่องอะไรครับคุณจุก
ผมเคยเล่นไอเนี้ยไอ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 อะไรวะ
อะไรดึกดำดื่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ไอจริงๆจริงๆไอเนี้ยเรื่องไอเนี้ยเรื่อง
อ่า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 
ไอเรื่อง
โกะจ๋าป่านะโกะ
เรื่องที่ เออมันค่ายเดียวกันอ่ะแต่เรื่องอะไรจำไม่ได้อ่ะที่มันระเบิดกระกระท่อมได้อ่ะผมเคยเออผมเคยไปเดินผ่านกระท่อมแล้วเขาก็ระเบิดใส่อย่างนั้นอ่ะผมเคยจริงๆจริงๆใช่ใช่ครับผมผมเป็นตอนนั้นผมเป็นเอ็กต้าอยู่
อ๋อ เออหน้าคุณก็เลยต้องโบ๊ะขาวมาตั้งถึงทุกวันนี้เลยเหรอครับ โอ้โหโอเค อ๋อไปเอ็กต้าเอ็กต้าแปลว่าอะไรครับคุณจุกครับเป็นว่าอะไร
ต้าก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ไปปลาแล้วเขาเรียกก็เอ็กต้ากันนะก็พูดไปตามเขา
เอ็กต้าแปลว่าตัวประกอบตัวประกอบคุณจุกเป็นตัวประกอบเหรอครับโอ้โหสุดยอดนะฮะ
นั่นแหละเอานั่นแหละ ใช่ตัวนั้นน่ะ
รายการชุมแพเรื่องชุมแพแน่นอนเคยดูปะ
ไม่ใช่เรื่อง
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่
เรื่องที่มันเล่นที่มันมีห้าคนอ่ะที่มันจะมีเสือด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อนี่คุณปิ้งไก่คุณเป็นไก่ที่ถูกปิ้ง
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อแองกืออ๋ออังกืออังกือผมเคยดูอยู่
ที่มีทันธนากรเล่นอ่ะทันธนากร
เออเออเช่นเรื่องของมึงอะเออประมาณนั้นโอเคครับมาคุยเลยครับละครที่คุณว่าเรื่องอะไรเล่าได้ไหมบอกได้ไหม
ค่ะ ละครอะขอไม่บอกดีกว่าไม่อยากให้คนไปหาดูจริง
อ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอ่ะหลังจากคือตอนนั้นเรียนไปด้วยแล้วก็ cast ละครไปด้วยถูกต้องไหม
ๆใช่ค่ะ
โอ้โหก็คือเหนื่อยไหมครับเรียนไปด้วยแล้วก็ต้อง cast ไปด้วยเดินสาย cast ไปด้วยนี่เหนื่อยไหม
ตอนมปลายไม่เท่าไหร่ค่ะมันจะมาเหนื่อยตอนไอตอนเดินสาย cast มันก็แค่แบบว่า cast เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านแต่ตอนที่มันได้งานแล้วอ่ะคือมันเป็นงาน
โอ
long term ตอนไปเหนื่อยตอนนั้นมากกว่าค่ะ
้
ใช่ใช่
โอ้เพราะอย่างเราเราจะจัดเราจัดการยังไงครับอย่างเช่นแบบต้องถ่ายละครอย่างวันไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ย
คือส่วนใหญ่กองละครมันจะออกกองอาทิตย์ละสามวันค่ะ
อ่าอาทิตย์ละสามวัน
ใช่แล้วก็ตอนนั้นเราก็เลยเหมือนกับยื่นเรื่องขอทุนไปเลยเหมือนเอาผลงานเราไปขอทุนแล้วเราก็
ได้ไหม
เอ่อเข้าไปสอบอย่างเดียวได้ค่ะได้เข้าไปสอบอย่างเดียวแล้วเราก็เอาเวลาไปทำงาน
โอ้โอ้ถือว่าถือว่ามอกรุงเทพนี่เขาเปิดกว้างนะครับในเรื่องพวกนี้เนาะเออ
ใช่ค่ะมอกรุงเทพมันจะแบบมีทุนพวกแบบความสามารถเยอะ
มันเป็นหัวของคนรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้เนาะเออถ้าเป็นมหาลัยแบบอื่นเขาจะแบบไม่ให้นะครับแบบเขาให้เรา
ใช่ค่ะ
drop ไปเลยนะเขาจะให้เออเขาจะให้เรา
<laughs> ใช่ค่ะ
drop ไปหนึ่งเทอมเลยเพราะว่าอ่ะไปจากไปละครใช่ไหมหนึ่งเทอม drop ไปแล้วค่อยมาเรียนต่ออะไรประมาณนี้มากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
จบเรื่องเรียนไปแล้วเรารู้แล้วว่าคุณเฮเรนเรียนจากที่ไหนมาครับแล้วมาเบื้องลึกเบื้องหลังคุณเฮเรนบ้างคุณเฮเรนเป็นคนจังหวัดอะไรครับพื้นเพเลย
กรุงเทพค่ะกรุง
คือเกิดที่กรุงเทพเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าแล้วอยู่แถวไหนของกรุงเทพ
อ่าอยู่แถวราชพฤกษ์ค่ะ
ราชพฤกษ์ไม่รู้จักหรอกครับอ่าถามเป็นงั้นแหละครับ
<laughs>
อ่าถาม
ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์นี่มันอยู่ตรงบางบัวทองไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ไม่ค่ะมันจะมีราชพฤกษ์ฝั่งที่ใกล้ๆสาทรด้วยค่ะ
โอ้โหยาวเลยครับ
สาทรนี่ตรงไหนครับ
วงเวียนพระราม
ยโสธรเหรอ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ห้าหรือ ไม่ใช่
สาทรที่อยู่ใกล้สีลมถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเส้นเส้นนั้นค่ะ
อ่าอ่าอ่า
และแล้วถ้าสาโทล่ะครับคุณตี
สาโทครับก็อยู่อะไรอ่ะ ถามอีกนิดนึงว่าไม่มีใครมาจีบคุณเลยเหรอครับนะตอนนี้หลังจากที่คุณบอกโสดแต่แบบยังไม่สนิท
หมายถึงในไอซีเหรอคะ
ชีวิตจริงใน โอ ซี โอ ซี โอ ซี
อ๋อ โอซีคือเฮเลนตอนนี้แบบทำแต่งานอย่างเดียวเลยค่ะหลายอย่างมาก
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่หลายอย่างเลยที่คุณว่าเนี่ยทำอะไรอยู่เผื่อแบบ
ก็คือรับงานแบบเดิมด้วยถ่ายถ่ายงงถ่ายงานด้วยแล้วก็ทำ
อ่า
media planner ด้วยแล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์อะไรไหนลองลองเล่าให้ฟังที่เผื่อแบบ
แบรนด์แบรนด์เฮเลนเนี่ยแหละค่ะตั้ง
เฮเลน
ใช่เหรอครับโอ้
ชื่อเฮเลน ใช่
สัตว์
โห
ค่ะใช่
มีมีมี
คู่แข่งกับลาคอสปะเนี่ย
อะไรครับอะไรคุณคนไหนคุณจุกเขาทำแบรนด์เหมือนกันนะครับไปคู่
ใช่ไหม
ทำ
ใน
แข่งของลาคอแบรนด์อะไรครับคุณจุก
แบรนด์อะไรครับคุณตี
ในในคลื่นครับ
ในกืนหรือเปล่า
กูหวังว่าลาขึ้นมากมากมากเลยกูส่งไปเนี่ยอ่ะแล้ว
อ๋อโทษที
แบรนด์เฮเลนเป็นมาอย่างไงความแบรนด์เป็นแบรนด์เฮเลนนี่มันเป็นมาอย่างไงลองเล่าให้ฟังสิ
คือเอาจริงๆเลยเริ่มจากที่เฮเลนาเป็นคนที่แบบตัวเล็กค่ะแล้วก็เวลาเราจะหาจะหาเสื้อผ้าใส่
ตัวเล็ก เราสูงเท่าไหร่เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยร้อยหกสิบสองค่ะ
ร้อยสิบสองอ่ะ
ใช่
น้ำหนักอ่ะ แปดสิบแปดสิบเจ็ด
น้ำหนัก
อ๋อไม่ใช่ตัวดี
<laughs> สี่สิบสี่สิบสองค่ะสี่สิบสอง
สี่สิบสองก็ถือมาตรฐานมาตรฐานผู้หญิงไทยอ่ะแล้วไงต่อครับ
ใช่แต่เหมือนแบบโครงเล็กกับเอวยี่สิบสามเลยค่ะแล้วเวลาที่แบบเราจะหาเสื้อผ้าพอดีตัวใส่อะมันมันยาก
อ่า อย่างแฟนคุณจุกนี่เอวเท่าไหร่เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าถูกต้องไหม
นะครับ ใช่ครับเชฟบะบะถือถือถือ
โอเคครับอ่ะหลังแล้วอะไรไงต่อครับคุณเฮเลนครับ
ใช่ค่ะเฮเลนก็เลยรู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าแบรนด์ไหนมันก็ใส่ไม่พอดีสักทีอ่ะก็เลยอยากทำใส่เองเลยแล้วก็ให้เสื้อผ้าเรามันเป็นแบรนด์สำหรับผู้หญิงตัวเล็กไปเลยค่ะ
อ่า อ่า อืม แล้วเราไปหาโรงงานหาเสื้อผ้ายังไงออกแบบยังไงอ่ะ
เรื่องโรงงานแล้วก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่แล้วอะค่ะมันก็ไม่ยาก
อ๋อก็คือมีมีแหล่งแหล่งผลิตอยู่แล้วถูกต้องไหม ก็คือเราแค่คิดแล้วก็ออกแบบแล้วถามหน่อยตอนนี้ขายอยู่ทางไหนครับ
ใช่ค่ะใช่ ขายอยู่ทางไอจีค่ะเพิ่งจะเริ่มเปิดตัวไป
อืมคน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 ติดตามเท่าไหร่อะ
ไอจีชื่ออะไรลองลองฝากหน่อยฝากหน่อยเผื่อเผื่อเผื่อไม่ต้องถามคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อคนที่รับชมอยู่จะไปกดไลค์ในไอจีนะกดติดตามนะลองฝากนิดนึงอ่ะฝากนิดนึง
ค่ะ ค่ะแบรนด์ก็ชื่อเฮเลนเลยค่ะเฮเลนแล้วก็เติม S แล้วก็ underscore co
มีตัวอะไรบ้างครับมี ตัวอะไรบ้างครับเฮเลน
H E L E N S แล้วก็ underscore co ค่ะ
โอ้ ผมขอถามนิดนึงนะไม่ผมขอแทรกนิดนึงได้ไหม
โอเคครับตังตัง อ่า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 
ค่ะ
คุณคุณทำเสื้อใช่ไหมคุณมีเสื้อกล้ามแขนยาวให้ผมหรือเปล่า
อ่า
อะอะไรนะคะ
อ่าขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับคุณจุกครับเชิญนะครับผม
ขอบคุณนะครับรถไถตามม้าลายนะครับไถแทบตายได้ไร่เดียวนะครับ
ครับผม ครับผมอ่าขอบคุณข้าวมันไก่ยายน้อยนะครับถึงราคาเป็นร้อยแต่ให้น้อยสมชื่อนะขอบ
ครับผม
นี่ยังไม่เลิกสปอนเหรอครับข้าวไก่ร้านนี้
ครับผม
เขายังเขายังครับก็ยังให้ข้าวมันไก่ให้ทีมงานกินเรื่อยๆครับคนละกล่องสองกล่อง
ครับผม ผมกางเกงในตานายพรานนะครับใส่ไปได้ไม่ได้นานนะครับยานถึงตะตุ่มนะครับผมครับ
ครับผมครับผม
อ่ามาม่าตาหมูกลับนะครับมาม่าตาหมูกลับของแท้ของดีนะครับข้างนอกเป็นเนื้อหนังหมูนะครับแต่ข้างในเนื้อหมูเป็นหนังยางนะครับ
ครับโอ้โหเหนียวเลยครับเคี้ยวที่เหนียวเลยนะแม่อ่าแล้วก็ขอบคุณแบรนด์เสื้อผ้าดีๆที่คุณผู้หญิงก็ใส่กันครับแบรนด์เฮเลนเอสเฮเลนเติม
ครับผม
S ครับ underscore co ครับเป็นแบรนด์ดีๆสำหรับผู้หญิงกระทัดรัดตัวเล็กกระทัดรัดนะใส่กันแล้วแม่
ใช่
อ่ะมาครับ
ไปต่อครับ
เข้าที่เรื่อง ไอ ซี กันบ้างคุณเฮเลนรู้จัก GTA Roleplay เนี่ยเล่น GTA มานานหรือยังต้องถามก่อนรู้จักคำว่า GTA
เริ่มเล่นตั้งแต่ช่วงที่แบบโควิดหนักๆอะค่ะแล้วแบบเหมือนไม่มีอะไรทำก็เลยเล่น GTA
แล้วไปรู้จัก GTA ได้ไงไปรู้จัก GTA ได้ไงเคยเล่นมาแล้วก่อนเหรอหรือว่าไง
เออมีเพื่อนเล่นค่ะก็คือเพื่อนอีกเมืองหนึ่งค่ะเขาเล่นแล้วก็เลยแบบเออเขาชวนมาเล่นก็เลยเล่น
เพื่อนในเมืองแล้วตอนนี้เขายังอยู่ไหมอยู่เมืองนี้ไหม
ไม่อยู่เมืองนี้ค่ะอยู่เมืองอื่น
อ่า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 เขาเขาเขาอ่าเขาเลยชวนเล่นแล้วแล้วปกติเราเล่นเกมเหรอ
ปกติเล่นเต็มที่ก็ อาร์ โอ วี อะค่ะไม่เคยเล่นเกมอื่นเลย
อ่า แล้วแล้วนึกไงมาเล่น GTA เพราะอะไรเพราะอะไร
ตอนนั้นเหมือนกับอยู่บ้านเบื่อๆแล้วก็ไปดูพวก stream เยอะๆค่ะแบบที่เขาปั่นๆกันอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองมาเล่นดู
อ่าอ่า ไปดูไปดูใครมาบ้างไปดูใครมาบ้างไปดูใครมาบ้างเรารู้จักจากได้ไงเอาแบบคนคนที่เราชื่นชอบเลย
โห จะเฮเลนจำได้ว่า จำได้ว่าเห็นคนหนึ่งเฮเลนจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรแต่เหมือนเขาทำคอนเทนต์เข้าไปเมืองอื่นแล้วแกล้งพูดไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคอนเทนต์อาหาใช่
อ๋ออ๋อฮ่าฮ่าแล้วแล้วแล้วไงประเทศแรกที่เราเล่นเราเล่นประเทศอะไรมาแล้วเล่นมาแล้วกี่ประเทศเอาถามก่อน
เล่นมาเล่น Kingdom มาค่ะเล่นมาสามประเทศสามประเทศ
อ่ะเล่น Kingdom มาเล่นมาสามประเทศอ่ะถามหน่อยทำไมถึงมาเล่น Familia ครับเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าพวกเพื่อนๆจากสามหกห้าเขาย้ายมาเล่นที่นี่กันค่ะ
อ๋อเราก็เลยต้องย้ายมาเล่นด้วยย้ายมาเล่นด้วยอ่ะแล้วเป็นไงบ้างหลังจากมาเล่น
ใช่ค่ะ
Familia แล้วระยะเวลาที่เล่น มาเล่นนานหรือยังแฟมิเลีย
โอ้ไม่นานแล้วคือเฮเลนเอา whitelist มานานแล้วแต่ว่าพอมาเริ่มเล่นตอนนี้ก็แบบที่เข้ามาคือกะว่าแบบจะไม่ได้มาฟาร์มมาทำแก๊งอะไรแล้วอะค่ะก็คือเข้ามาเดินเล่นมาเอา community อย่างเดียว
อ่า อ่า เอาเข้ามาเดินเล่นอ๋อเข้ามาทำความรู้จักเฮฮานู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ถามหน่อยเล่นตั้งแต่
ใช่ค่ะ
Kingdom สามหกห้า Familia มาเนี่ยมีแฟนไหมใน roleplay
ใน roleplay ไม่ไม่มีเลยค่ะยังไม่เคยคบกับใครเป็นแฟน
ใช่ ไม่มีเลยเหรอครับหุ้ย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นแขกคนแรกของเราหรือเปล่าเดี๋ยวที่ใน roleplay ไม่เคยมีแฟนเลยเนี่ย
เซอร์ไพรส์นะ
อันนี้เป็นคนแรกเลยครับเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถึงไม่มีมีใครเข้ามาจีบไหม
คือมีค่ะมีคนคุยมีแต่ว่าเหมือนก็ไม่เคยพัฒนาไปถึงขั้นแฟนค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่คือเหมือนว่าที่ผ่านมาเฮเลนจะทำแก๊งตลอดแล้วพอมันเป็น head แก๊งมันต้องแบบทำหลายอย่างค่ะแล้วก็จะโฟกัสแต่เรื่องใช่ค่ะจะโฟกัสแต่เรื่องแก๊ง
อืม อ๋อคือเราเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ อ๋อ ก็อ้าวแล้วมีมีคนจีบเยอะไหมผมมองว่าคุณเอเลนคนน่าจะจีบเยอะมากเลยนะฮะต่อแถวยาวไปยันสนามบินจากสนามบินไปกาลาดอะไรประมาณนั้นนะ
ก็ ไม่ไอ้ที่คุยจริงๆจังๆก็มีแค่สามคนเองค่ะ
สามคนอ่าสามคนแล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้คุยกี่คน
ในไม่ตอนนี้ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุย
ในไอซีในไอซีอ่ะ ไม่ได้คุยกับใครเลย
ใช่เพราะว่าเฮเลนไม่ค่อยได้เข้าเมืองด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ค่อยได้เข้าเมืองด้วยอ่ะแล้วถามหน่อยหนุ่มๆที่คุยเนี่ยพอจะบอกชื่อได้ไหมอยู่ในประเทศนี้หรือเปล่า ในประเทศนี้ป่ะ
เออประเทศเก่าก็มีประเทศนี้ก็มีค่ะ
ประเทศนี้ก็มีด้วยเอาประเทศเก่าก็มีด้วยเอาแล้วแล้วแล้วสะประเทศเก่านี่หมายถึงประเทศ Kingdom หรือว่าสามหกห้า
อ่าทั้งสองค่ะ
คือสามคนเนี่ยอยู่คนละประเทศเลยหมดเลยถูกต้องไหม
เออมันจะมีสองคนที่ไม่ได้อยู่สามหกห้ากับแฟมิเลียค่ะแต่อีกคนนึงก็จะอยู่ทั้งสามประเทศเลยใช่
อ่าแล้วแล้วสามคนที่เราคุยอยู่มันทำไมเราถึงให้สถานะเป็นแค่คนคุยสามคนเลยว่าไง
ไม่รู้ค่ะตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยถึงเรื่องนี้ด้วยมั้งคะแล้วก็โฟกัสเรื่องแก๊งด้วยแล้วก็ปัญหาโอซีด้วย
อ่า อ่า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 เนื่องด้วยว่า โอ ซี เราก็เป็นนักธุรกิจอะไรแล้วเนาะเราทำหลายอย่างอะเนาะเออ
ค่ะ
ถามหน่อยในอนาคตจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไหมสำหรับสามคนนี้เป็นแฟนใน ไอ ซี เลยไหมหรือว่าไง
อืมเอเลนไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะค่ะไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วก็น่าจะยาก
น่าจะยากสำหรับสามคนนี้แต่ซึ่งสามคนนี้ถ้าเมื่อเราเข้าไปเขาก็ทักทายเราเหมือนเดิมปกติใช่ไหม
คือไอ้สองคนแรกคือไม่ได้เจอแล้วค่ะเพราะว่าเฮเลนมาอยู่เมืองนี้ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอเลยอ่าอ่าอ่าเพราะเราอ้าวแสดงว่าเราก็คุยอยู่กับคนเดียวถูกต้องไหมถ้าให้พูดแล้วตอนนี้เอ้า
ใช่ค่ะใช่ใช่คือมันคนละไทม์ไลน์กันหมดเลยค่ะ
คือบอกลักษณะของบุคคลคนนั้นได้ไหมผมอยากทราบจริงว่าเขาเป็นใครในเมืองนี้ อยากรู้จริง
บอกกันมันจะรู้นะ
มันบอกแล้วมันจะรู้เหรอครับนิดนึงบอกบอกลักษณะก็ได้คือเขาเขาเป็นคนยังไงเขาแต่งตัวยังไงแต่งตัวยังไง
ก็ถาม
เออเขาเขาใส่ผ้าปิดปากค่ะ
ผ้าปิดปากคือ
ใช่
โอ้
เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาเหรอครับหรือว่าไงเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะแล้วก็ ผู้ชายค่ะผู้ชาย
ผู้ชายอ่าเขาปิดปากแล้วไปเจอเขาได้ไงขอถามนิดนึงเจอเขาได้ไง
เออเจอตอนที่เจอสามหกห้านั่นแหละค่ะ
เจอที่สามหกห้าอ่าไปเจอกันได้ยังไงอ่ะลองเล่าลองเล่าหน่อย
ใช่ค่ะ เหมือนตอนนั้นเฮเลนไปพอย้ายไปสามหกห้าแล้วเฮเลนไปสมัครเป็นหน่วยงานค่ะไปเป็นหมอ
เป็นหมออ่าหมอเฮเลนโอ้โหน่าน่าน่าไปรักษาจังแล้วคุณจุกครับคุณไปสมัครที่จอร์เจียครับที่อเมริกาเนี่ยคุณไปสมัคร
ใช่ก่อนจะทำแก๊งใช่ค่ะแล้วก็เหมือนแบบ
ครับผม
เป็นหมออะไรฮะ
ผมก็เป็นด็อกเตอร์
ที่คุณบอกว่าเป็นด็อกเตอร์ตำแย
ตำแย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 
ใช่ผมเป็นด็อกเตอร์มาด็อกเตอร์มาตินอย่างเงี้ยครับเออก็ผมก็จะรักษาหน้ารักษาทางการจิตใจเพื่อเพื่อคุยกับเขาว่าเขามีปัญหาด้านความรัก
ตำแยจุกกู้ อ่า
หรือด้านร่างกายผม
โอเคครับแล้วคุณเฮเลนครับตอนที่คุณไปสมัครเป็นหมอแล้วแล้วไงต่อครับอ่ะแล้วเขาเขาเขาเป็นคนไข้หรือว่าไง
แต่เหมือน ไม่ค่ะ เหมือนช่วงนั้นแบบประเทศมันยังแบบเพิ่ง มันเพิ่งสร้างคนไม่กี่คน ไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบแวะมาเล่นด้วยที่โรงบาล ไรเงี้ยค่ะ
อ่ะครับอ่าอ่าอ่าเฮ้ยแวะมาเล่นเล่นด้วยคือเขาแวะมาหานี่แหละถูกต้องไหมเขาเป็น
ใช่ แวะมาทักทาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นทักทายอ่ะแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
คุยกันไปเรื่อย ๆ มั้งคะ สนิทกันขึ้นเรื่อย
แล้วคือ เราย้ายมานี่แล้วเขาย้ายตามมาหรือว่ายังไงครับ
ๆ ไม่
คือ
ไม่ค่ะ เขามาก่อน เขามาก่อน
เออเขามาก่อนเขาอ๋ออ๋อคือแล้วแล้วเขาชวนเราเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะใช่ ไม่ค่ะ เฮเลนมาตามแก๊ง
มาตามแก๊งแต่บังเอิญบังเอิญมาเจอเขาว่างั้น
ใช่
ว่าสั้น
ใช่ ค่ะ
อ๋อประมาณนั้นก็เลย
ไม่แต่จริงๆแล้วก็ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขามา รู้อยู่แล้ว
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าเขามาอ่ะแล้วไงต่อเราเราเราดีใจไหมเราดีใจไหมที่อย่างน้อยแบบเอ้ยเขาก็ยังมาอยู่เมืองเดียวกับเราเราได้ได้คุยกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ มันก็ดีค่ะ ก็ดีก็มีคนรู้จักเพิ่มอีกคนหนึ่งในเมือง
อืม อืมก็ดีนะครับก็ดีก็ดีแล้วตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ไหมแล้วตอนนี้
ตอน <chuckles> ตอนนี้ไม่ ไม่ได้คุยแล้วค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้น
<chuckles> ไม่รู้ค่ะ เวลาเจอเขา เขาชอบไม่ทักไม่ทาย
เอ้าเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณสองคนบ้างฮะ
อาจจะเฮเลนไม่ค่อยได้เข้าด้วยมั้งคะ
ทำให้เขาแบบขาดเสียสมดุลอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับหรือว่าไง
<chuckles> ไม่รู้ค่ะ เฮเลนก็ต้อง ต้อง อันนี้ต้องถามเขา เฮเลนไม่แน่ใจ
อ๋อแล้วคุณเฮเลนล่ะครับ หลังจากที่แบบ ไม่ได้คุยกับเขาแบบนานๆเข้ามาทีคุณไม่คิดถึงเขาบ้างเลยเหรอหรือว่าไง
คือเอาจริง ๆ พอที่เฮเลนไม่ค่อยได้เข้าหลัก ๆ เพราะเฮเลนรู้สึกว่าแบบ หนึ่งเลยคือเกมนี้มันแบบเล่นกับความรู้สึกคนด้วยอะค่ะ เฮเลนก็เลยพยายามไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อก็คือมันเรื่องความรู้สึกคนอะไรง่ายก็คือ
ใช่
ไม่มีใครที่จะอยู่ใน ไอ ซี ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมในความรู้สึกมันก็ต้องมีรู้สึกกันบ้างถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ที่คุณจะสื่อประมาณนี้ถ้าเรารักใครใน
ๆใช่ค่ะ
ไอ ซี ความรู้สึกจริงๆเราก็ต้องมีความรู้สึกดีให้กับเขาถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
สักนิดนึงอะเนาะสักก้นบึ้งหัวใจอะเนาะ
ใช่ครับ
อืมคุณก็เลยไม่เอาไม่มีแฟนมาเลยตลอดมาถูกต้องไหมครับ นี่เป็นเหตุผลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ด้วยค่ะ
อืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะสเปค
ได้ค่ะ ๆ
หนุ่มๆที่คุณเฮเลนเห็นแล้วต้องละลายเนี่ยเป็นแบบไหนเล่าให้เราฟังหน่อย
สเปก
ใช่ที่คุณชอบเลยอ่ะอ่ะ
อ๋อ เฮเลนชอบ
ชอบผู้ชายแบบไหนสูงไหม
ชอบคนตัวสูงค่ะ ชอบคนตัวสูงใช่ค่ะ
เออประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่แบบ
โอ้โฮเฮเลนชอบแบบสูงเบอร์แบบ ร้อยแปดเจ็ด เลยอะค่ะ
ร้อยแปดเจ็ดนั่นคุณคบคนหรือคุณคบต้นไม้อะครับมาผมถามหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่
ฮะ
ร้อย ร้อยแปดสิบ บวกก็ได้ค่ะ ร้อยแปดสิบบวกก็ได้
ร้อยแปดสิบบวกร้อยแปดสิบบวกนี่อย่างคุณคุณจุกเท่าไหร่ครับคุณจุกความสูงคุณ
ผมก็ร้อยแปดสิบบวกนะครับ
หมายถึงความสูง
อืมตังค์ในกระเป๋า
โอเคครับถึงแล้วครับทุกคน
อ่ะแล้วไงต่อร้อยแปดสิบบวกแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ ชอบ ชอบคนคิ้วเข้มค่ะ
ขาวไหมตี๋ไหม คิ้วเข้ม
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ชอบคนตี๋ค่ะ ชอบลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งแล้วครึ่งควบลูกอย่างคุณจุกเนี่ยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ยังไงครับลูกครึ่งอะคือแบบ ไม่ใช่ไทยแท้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
แต่ขอให้มีความเป็นไทยแล้วแบบแล้วก็มีออกฝรั่งอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้สายอันนี้สายชอบคนเฮฮาไหมแบบ
ใช่ค่ะนิสัยจะชอบแบบผู้ชายกวนๆอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นมุกอย่างเงี้ยคุณจุกเงี้ยชอบไหมแบบเล่นมุกอะไรมาเนี้ย
<chuckles> ไม่ใช่แบบนี้ค่ะไม่ใช่
แบบนายกืดอะไรไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้เหรอครับอะไรวะคนจุกผมขายไม่ออกมาหลาย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อี พี เลยแล้วครับเนี่ยโอ
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
้
ธรรมดาครับคนหล่อเขาชอบคนหล่อธรรมดา
อ๋อก็อ่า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 แล้วไงต่อนี่เฮฮาแล้วไงต่อ
ไม่หล่อไง
คือคือชอบคนที่แบบว่าสมมติว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆมาแล้วกลับแบบมาคุยด้วยมันเหมือนเราได้พักเงี้ยค่ะแบบ
อืม
อ๋อเราได้
ทำให้เราลืมเรื่อง
ผมไม่ได้แสดงซี
ฮิวเรา
เครียด
รีส์อ่ะ
เราได้ฮิวตัวเองถูกต้องไหมครับเราได้ฮิวสภาพ
อืม
ใช่ค่ะแบบ
จิตใจสภาพสภาวะอารมณ์ของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะใช่
แบบหงุดหงิดมาแบบเอ้ยอยากมีคนเข้าใจเราอะแบบกลับมาปุ๊บหงุดหงิดปุ๊บเจอคนนี้อะเราได้คุยเราได้แบบได้ปรึกษาได้ระบายประมาณนี้แล้วเขาก็เป็นที่รับรับฟังได้ดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคคุณเฮเลนมีอยากอะไรจะฝากเกี่ยวกับอ่าคำคม โดนๆในวันนี้ไหมครับที่มาร่วมรายการของเราอยากจะมีอะไรบอกบอกน้องๆหนูไหมคำคมทิ้งท้ายต้องมีอยู่แล้วเราประสบพบเจอมาเยอะต้องมีอยู่แล้ว
โห มันอาจจะไม่เชิงคำคมแต่ว่าเฮเลนจะแบบมีมีมี
อ่าใช่คำพูดอ่า
mindset ของตัวเองละกัน
ปรัชญาแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
เกี่ยวกับเรื่องความรัก
ปรัชญาแล้วกันปรัชญา
อ่าอ่า mindset mindset อ่ะ
อ่ะก็คือ คือการที่เราจะรักใครสักคนอ่ะมันจะต้องไม่ไม่เป็นการทำร้ายตัวเองอะค่ะ
อ่ะครับผม ครับผม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นคือรักใครก็ได้แต่อย่าลืมที่จะรักตัวเองจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันประมาณนั้นค่ะ
อื มผู้หญิงทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยเป็นอย่างนี้หมดเลยเอออ่ะอยากอยากให้มีคำพูดส่งท้ายของรายการอีกคำหนึ่งครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอนึกแป๊บหนึ่งให้คุณพูดแบบอ้อนที่สุดเลยในชีวิต อ่า จีบหนูหน่อยหนูอ่อยนานแล้วมา
โอ้โห
คำนี้คำนี้ขออ้อนๆเลย
มันไม่ไม่ใช่แนว
แนวนี้แหละคุณเฮเลนคุณต้องพูด
ไม่
แขกรับเชิญทุกคนของเราทุกคนพูดหมดเลยครับ
โอ้โหไม่ไม่ใช่แนวเฮเลนเลยอะอ้อนๆอ่ะอ๋อจีบจีบหน่อยนะคะอ่อยนานแล้ว
อ่ะ โอเคโอเคครับไปครับไปครับโอเคครับก็
โอเคครับ
อี พี นี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี หน้าเป็นใครไปติดตามเลยนะสำหรับ อี พี นี้ว่าสามคนสี่คนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ